ยกฝามันธรรมดาไป ไทเฮามันต้องเปิดฝา
เปิดฝาสีบ่
เออ
โอ้ย เปิดดากก็บ่
ยกฝานั่นเขาเฮ็ดหลายแล้ว วัยรุ่นเขาเฮ็ดหลายแล้ว เฮามันระดับปรมาจารย์ต้องเปิดฝาเกี่ยว
นั่นคือเอิ้นว่าตู้เบา
นั่น ลงจากรถซะก่อน เพิ่นสิ อ่ะ คักเลย โอ้ วันพามผู้โศกกินบ่ขี้ หวายจัง ปลาลำลิงครับ เรียบร้อย จกดากจกก้น
มันก็ 10 ล้อนี่
7 2 14 บ่พอกะเซ็นไว้ว่าซั่น สร้างวันเขาจักอยู่ดอก <laughs> อ่ะ หลังจากที่เปิดตู้แล้ว ตอนนี้ก็แข้วหักลาวคด ติดดากอะญาบาน บ่ทนแต่สิดึงซอยกันล่ะพี่น้องเอ้ย ติดอีกแล้วนั่น ติดอีกแล้ว แต่ว่าก็บ่กล้าเข้าไปดึงได้ หาเขาถอยนะ อุ้ย เดี๋ยวให้ลูกกระจอกเฮียล่ะ ไปเลย ออกแล้ว ออกแล้ว ให้ลูกกระจอกไปซื้อนิ้วก่อน นั่นคนขับเสียแล้วบัดนี้ บ่แม่นสิถ่ายคลิปไปนำ ดึงดากรถให้เขาไปนำ บ่จักดอกมื้อนี้ ตอนนี้กะลาวคดเบิดครับ แล้วกะนิ้ว หักเบิดแล้ว ประมาณ 10 กว่าโต นิ้วดากคดเบิดครับ ติดตู้ ติดแบบโหด พี่ นี่ครับ ประมาณสองรถสุกว่าต่อ น่ะ เริ่มแล้ว เริ่มเอาการอีกแล้วครับเนี่ย เสียไปดึงดากออกให้แหละ แต่ว่าก็ย่านลาวถอย ความหมาย หนีบ่ทันเด้นี่ พูด เข้าตู้ตีฟ้า ฟาดฝาตู้ต่ำๆ อยู่ ให้ว่าอัดเฟียงบ่ได้วันต่อไปคันเนี้ย เดี๋ยวจะไปโจกออกให้เรา เต็มเมเล่เนาะ อะ เกี่ยวเลนทาซ้ำเสืออะไรมา ปัญหามันก็คือ เล่าคดครับตอนนี้ แล้วก็นิ้วล่ม จากนิ้ว45เดี๋ยวนี้งอเป็น90ละเกิน90ละว่าต่อไป ล่าละ2นิ้วงอเบิดครับ นั่นเกี่ยวกันไปอีกละ ไปลูกพี่บอกออกแล้วออกแล้ว สงสัยมันจะได้ใส่ใบตบแล้วยังบ่งอ เดี๋ยวสิทาจกขี่ยังไงเล่า ตัดแต่ข้อห่วงแล้วตอนนี้ ได้อยู่ได้อยู่ เริ่มแล้วเริ่มแล้ว โอ้มันกีมตู้แล้ว แล้วได้เขาว่าเฮียครับ เศร้าๆครับจอดท่า ถ้ามันปั่นแนวนี้โดนๆก็คือ เขาจะบ่ตกนะเขาจะบ่ตกลงตะแกรงเขาจะคาอยู่ฟางแล้วก็เหี่ยวออกเลยครับ หน้าผมเองนี่แหละแต่ว่าเพิ่นน่าสิจักอยู่ว่ามันเป็นแนวมันเกี่ยวต่อบ่ได้ดอก มีปัญหาโลด เพราะฉะนั้นมันสิออกน้ำเฟืองวันต่อไปนี่ โอ้
ตอนนี้มันยังไหลหลวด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 
โอ้ย บู๊ย
ตอนนี้โมมานี่คือเก่าบ่
โอ้โลท่อหน่วยบักพร้าวพี่น้องเอ้ย อ่ะ
ของแขก
ทา นิ้วเท่ากันครับ ก็สันมันก็สิอุ้มลุ่มอุ้มลุ่มอยู่หั่นนี่
ห้าวมันสิ
เป็นคือเก่าแล้ว
มันสิพังหมดห้าวพู้นแหล้ว ห้าวหมดบาทนี่เบิดเกี่ยวอีก เขาเรียกว่าขั้นถึง
บ่
เอา
แล้วทีนี้เขากำลังประกอบอันนี้
ไปเบิ่น
โซนี่ โอ้ยรถอันนั้นเขา รถแม่งพี่ยงโยกเขา
ดี แต่มันเหนียวดีๆมันก็จะไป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 
อ่ะ
อ้าวอดเอาใส่อีกเทียซ้ำเลยลบมีเฮียนบาดแม่มทิม แนวห้องแนวดาก โอ้
ไม่ยังละบาน
รถใหญ่เขา
มาบีบคักบีบแน่แถวว่ามันลี่เล่ตายละบ่ คือดังดน